แก่บมดตัวร่วมกันนะพี่น้อง กน่นแค่กเนี่ยคิด้วปคนได้เลยตำกระเสะแบบสวยเลยต้นตนร้ายหลายแย้มน้ากับป็นอันนี้โบตายง่ายผิดวรขาะบริส่ยยั้งบริษัดคุณฮดพุยยังลจนสวยหยับอย่าง นเดียวเร่อดิในเดียวกันใช่ไหมเสียงอุดูด้ฮะจีนั่วมักกินนมานกดตนมักพีกนนกกดได้พี่นัง้งต้นมักพีรลขึน้นลาน เดีวดูดดเริมนี่เคลื่อนนี่พัดประทนปรทนเคลื่อนเคลื่อนน่ะพันยังรลายหละไ,ได้มักน้อยก็ได้มากอันนี้มีกเกิดเจาแวนวใหญ่ละ chị bảo nè sẽ đây ngoài đường mình tôi trông nuôi để kín cho mình lại này là. Là. Tất cả háo rồi Ơi chụp rồi rồi

ตปทางสวนอ่างทางป่าอุ้ยมักน้อยลงเน้อนะที่เที่ยคนี้หนกจะล่างเปลี่ยนจะล่างเปลี่ยนปลูกเลยวาเดินหาเนะ้อตอนเดินหกเออเดินชีเดินอันนั้นเดินชีเดินหาปลูกป่งเลยตายป่งเลยตายไม่ว่มาเบี้ยมานักี่นนอ ตอนมาปลูกไรในตอนนั้นเรื่องทกนี้ปลูกเปล่านั่นนะปลูกคนกาะไรพวเรื่องทุกนี้คนนิพพามาเลาะดินนัดชวนพี่น้องบ่มียังเห็ดก็มาเด่นนัดชวนพ้อนเป็ยังไง Cái đoạn này có nhiều đông nữa. Chúng ta sẽ bảo ước nó đi. Mà nó Nó xì nồi, há nồi. Khúc nồi, nồi hút. Nó kết nồi. Chúng ta phải đọc khúc ở đây này. Nó khúc kết nồi, nào đấy. Nên nào đấy. ngồi chết ngồi ngồi mọi nị, mọi người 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 จะกินยีบ่อนเราเรน้อย,อยเขานเด้เอเคนออเคยมีแมงแข้งหน่อันนึ่งจ้าพี่หน่อกหนึ่งแต่จกินอันนี้นะเออเห็นแมงแข้งพี่น้องเห็นปะฮู้ไล่อยู่แมงแข้งเลยขึ้นมาเกิดแมงแข้งขาโปขึ้นแล้วันนะี้อ่าตุกมีแข้งแมงแข้งขาโป้จับอยู่หน่วยพอน้วย Ờ, thì nó, nó, nó cửa này, này bố, nó bọc buốp nó rồi kìa, này ừ. nực vào, bố, bên bố này bọc buốp nó Này bọc có mồi, nó ăn chậm. Bộ hết vào bọc bên bọc buốp này nó. Này nó tăng lái, phí nòng này bọc nó tăng lái. Lái đi. Hên rồi phí nòng. หนุหน่อยเป็นคู่หน่วยคืองานเลยนะคูอขอเลยคู่นะเห็นบ่พคู่นะมักเวาก็เป็นคูอ่ขอันมาปลูกเค่นนี้ว่าให้คนขึ้นดีๆประชั่นก็ก็มุกพันแล้วพี่น้องมันตายตายแล้วก็ได้ Kìa mặt bằng kì mặt bằng bầy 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 เหี่ยวบิดยังว่ามันหอนหอนที่บอกนี่หอนอาดื้อแล้วในเครือมันก็ได้อยู่ในดุมก็มีายนี่เด้เนื้อคีมนี่ก็มีตามหยอดกันกระชีดเดยกินหยอดอยู่บ้าน nuôi nhầy mà nuôi ngó một chữ vậy nè này xem này, này lại vì nó lái lại lên chip cái chị lái thế này đi đi đây mà lái tam nhọn thì lái khu ta khu ta cái bà pa tuần cha đi về phân thủy เจอมาบูเดินกันดีพ oh, ี่น้องเห็นบช่หน่วยชั้นสี่หน่วยยนมันไล่ดีแนนสั่งเี่ย่ะจย้อยมันไล่หลกำลังปีน่เจแล้วข้าในมาเก็บไว้บใงญ่เน่ยน้อยนึงก็เออไล่หลายนี่นมันหน่อยดีพี่น้อง กราโดนไทยมึงจะเทือนเนาะมักน้นอยเลยนะเจ็บเหยียบเครื่องบวตายบ่ตายบ่ใครตัวนีพิ่งมันไมีหมาดเหยียบคมมมเครื่องบวกม,มัไม่หมาดตัวนี้ใครได้น้อยหนึง่ง บักน้อยหลายขนาดแต่ว่ันนจ้กินท่านได้กินอยู่คนเนาะพี่ตังเนาะก็แล้วแต่ลายพี่น้อะแต่สิได้กันแบบแต่วันยังห่อนอยู่ดอกช่องสามติดก็ได้กินนี่แหละประมาณช่องสามติดนี่คือหัวสิงไข่โกนุ่งบักใหญ่เลยพี่เนาะถ้าได้ตัดเข่าไว้มันยังห่อนอยู่จะบตัด พักอีกตู้โอ้โหโบราณนองนาดีก็มีบัวผักเขือมีเนาะเออสองหนุนพอได้กินบัวดวงได้ไฟมากพอได้กินพี่น้องสวนกันในเนาะในเนาะมีทุกอย่างแต่ปลูกทุกอย่างที่กินแอ่ไดปบักปลูกปลักกินปลูกโอ้เขียดด้วยนี่ เขียดเว้ยเขียดเดืองเขียดเดืองเดืองไอกระบองขนมเขียดเดืองบอนมันเป็นแท้ๆในเฉลกเอากระไดมาขึ้นเก็บหมากหน่อยมี่วัดเนี่หมากบวบโอ้บวบเพื่อนหนึ่งในหนึ่งก็โอ้มีหลายตัวนึงเนี่ยไงวันนี้ก็จิ้มบัวดีกแล้วบัวก็เลยนวดนะเพื่อเกิด

มันเป็นดวงเป็นหลายเพราะเรกินบอดขาดอยากยังก็เลยกินปลูกไวท้ที่ที่ว่าอยากกินอยากกินยังก็ปลูกไว้ตกแตงกระบ,บายไว้แล้วแหละพี่ดองยังแต่เคขื่อนนี่แหละในแท้หนี้ยังเคขื่อนต่ปาทัวยังน้อยเคเื่อนเขาจะบริเก็บคน พ,พ่ัน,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 นเก็บมะเขือข,ข้ามละพี่น้องหกเจ็ดมงแล้วได้่มาใช้วลาหนิงเวียนนะคำแล้วคำแล้วคำละพี่น้องเลยมุกกับเขาเลยตัวนี้นหยบักแตงมาปลาไน้นายบักแตงมันวนัน แตาก็แต่ก็ไม่ก็เด็กกระยักกรนยิ่งนะอันนั้นเป็นชุกเป็ดอะไรนี่กระได้ถ้าได้เก็บเอาอันเบียแกงถิ่ม่างก็ม่เกิดอยู่นี่มันเปียมันลายแล้โลูกแกงถิ่มลูกถิ่มแกงมันนี่ก็ได้ม่เกิดอยู่นี่มันผิดก็ได้ อพนอนอนนี่นะทุกคนอดบังห่านี่ลย,ยา,มากเมกเอไเด้อพี่น้องโอ้ยงดนอนๆมาเกอาเด้อนีน่มาใช้เลยยังมาดอกนี่หลยดีนะยอดบังห่าไมต้องอนๆระย,ยากกินกระปุกกระวมาเอาด้อพี่น้องด้อ ไานบง่าง่เลยนมายนตอยเลยงานบางใหญ่มาให้พี่องมาเอาไปอยเอาไปกินมาเก็บเอาไปกินเลยโอ้มันออกจากโมงงหาง้ยอดใหญ่นัพี่องเนาะเออแซงเต็นเนาะ พักอันก็จะได้ไปเลยมันสุกกับยังบุเก็บเนวเลยเลยเน้อลายอยู่แต่บ่บริเก็บเพาะอคนไปกินอะยไปชอกินนะปลามาชุกกินนปลามันโดนมันยังตรงนีมันเดือมันชุกก็ล่นตรงนี้แต่ว่าจักที่จะได้กิน ว่าก็แบบชาวอยา่าคนไหนพี่น้องหอมดอกนี่จะหง่อนเนะพี่น้องเก็บเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพยายามมาเก็บเอาเป็นหนึ่งเด้อกับแจวต้นำแจวปลาแจวปุ๊บแจวเขียดแจวไก่ก็เป็น่มแจวไก่แจวกา เพิ่นอิม่มนะในหื่นโผ่เพิ่นกินแต่เพิ่มบบเพิ่นอิม่มโอเคนะพี่น้องเอาอย่าลืมกไดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนอนดับพันนี้ด้วยพี่น้องเลยบาย